คำขับเสภาจากพระเอกหน้าหวานวิชาญ ปานดาว
ก่อนแสดงก่อนออกแขกเรา
ลูกจะขอกราบก้ม
ได้เลยครับ ยินดีต้อนรับแม่บางโอนทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง
ลง
ยินดีต้อนรับ
ก่อน
ยินดีต้อนรับแม่บางโอน คุณสวยเนาะ นะครับ คุณ
ไหว้ครูมอนที่อยู่ไกล ในหงสา
เป็นเรื่องจริงทุกอย่างเป็นรางวัลจริง ครับ ใกล้จะหมดแล้วสิ ก็ดูอย่างเดียวเนาะ ใกล้จะหมดแล้วครับ รางวัลออกมาเรื่อยๆ ออกไปเรื่อยๆ ใกล้จะหมดแล้วครับ ใครช้าอด ใครช้าอดหมดก่อน
ครูพระประดิษฐ์คิดเพลง
ใครช้าอดหมด
เลื่องลือชา
ถูกใจ เป็นรางวัลที่พอใจครับ มูลค่า 300-400 บาท ที่ไหนมีจะมาขาย 50 บาท ไม่มีหรอกครับ มีตรงนี้
ส่งสำเนียงเสียงประสาน
ครับ พี่น้องบ้านตะเคียน พี่น้องบ้านประเวียง พี่น้อง
บ้าน
โคกเมือง ครับ สภาพเขาไม่ขายแพงครับ แค่ 50 บาทเอาไปเลย จักรยาน 2,400
พนมหัตถ์นมัสการ ขึ้นเหนือเกศ สิโรเพศ กราบก้มบังคมไหว้ ครูปัญจสิงขรเทพไทย ซึ่งเป็นครูผู้บรรยายแห่งเสภา อีกทั้งครูพระประโคนทะเทพเทวฤทธิ์
ได้เลยครับ
สิงสถิตอยู่ ณ ห้วงทเวหา อันมีเดชศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธา ขอลงมาชูช่วยอำนวยชัย
เชิญครูครับ
ไม่เลิก
ครับผม สู้แล้ว รางวัล รางวัล เอ้า นะครับ ในขณะนี้เราได้ยินเสียงปี่ เสียงปี่พาทย์นาฏเอกของลิเกนะครับ กำลังบรรเลง จะต้องได้ครูจะไปโหมโรงนะครับ กำลัง นะครับ โหมโรงของลิเกครูบาอาจารย์ของเขานะครับ แต่ตรงนี้เราท่านนะครับ มาร่วมนะครับ ล่ารางวัลจักรยานรอเจ้าของอยู่แล้ว จักรยาน หรือยัง เจ้าของมาหรือยังนะครับ เจ้าของมาแล้ว ถ้ามาแล้วมาเอาจักรยานด้วยนะครับ ถ้าเจ้าของมาแล้วมาเอาพัดลมด้วย ถ้าเจ้าของมาแล้วมาแบกฟูกไปด้วย ยังไม่มา อ่ะ รีบมาซะนะครับ รีบมาซะครับ มูลค่า 2,000 กว่าบาท รอน้องๆ รอคุณพี่คุณอาคุณตาคุณยาย รอคุณหนูคุณน้องอยู่นะครับ ขี่ไปโรงเรียนครับ ขี่ไปโรงเรียนสุขกายสบายใจ คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องไปส่งนะครับ พัดลมนอนเปิดไว้บ้านเย็นๆ ครับ บรรยากาศร้อนๆ ช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ใกล้จะถึงแล้วครับ อากาศร้อนร้อนร้อนกระเดา เปิดนอนเปิดพัดลมในบ้าน บรรยากาศเย็นชื่นใจ แต่ตรงนี้เราขายให้ท่านนะ ขายให้แค่ 50 บาทครับ ได้เลยครับท่าน ขายให้ 50 บาทได้เลยนะครับ พัดลมไปนอนเปิดในบ้านสบาย แต่อย่าเปิดนานไปเด้อ ค่าไฟมันแพงด้วย ก็ไม่เป็นไรครับ สร้างความสุขให้ตัวเองนะครับ สร้างความสุขตัวเองให้ตัวเองได้นอนหลับได้สดชื่นได้แจ่มใส ลุกขึ้นมายิ้มแย้มแจ่มใส ไม่มีอะไรนอนหลับฝันดีนอนเต็มอิ่มสบายใจนะครับ อ่ะ นะครับ มาแล้วครับ เจ้าของจักรยานมาแล้ว เชิญครับ เชิญครับ 50 บาท โอ้ นี่การผ้าถุง ผ้าขาวม้า โอ้ นี่ อ้าว ดีใจด้วยครับ ดีใจด้วยครับ 50 บาท หมดเมื่อไหร่หยุดเมื่อนั้น หมดเมื่อไหร่ดีเจเดินออก ถ้าไม่หมดดีเจไม่ไป ก็จะแช่อยู่ตรงนี้ เจ้าหน้าที่ก็จะอยู่ตรงนี้เช่นกันนะครับ หมดเมื่อไหร่หยุดเมื่อนั้นครับ ท่านผู้เกียรติเคารพครับ นะครับ ได้เลยครับ นะครับ 50 บาทให้เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จะยื่นให้ท่าน เวลาเปิดเราดูความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ เพื่อความยุติธรรมนะครับ รางวัลไหนรางวัลอะไรเรารู้กันทั้งสองท่านนะครับ เราไม่ปิดบังท่าน เราไม่หลอกลวงท่าน รางวัลเหล่านี้รางวัลบุญกุศลอานิสงส์นะครับ รางวัลบุญที่ยิ่งใหญ่ อานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ ที่พี่น้องทุกท่านได้มาร่วมล้วงไหนะ นะครับ ล้วง ไม่จก ไม่ใช่คำนอกเนาะ นะครับ ล้วงไห จกไหนี่แหละนะครับ เป็นจกเอาบุญ เป็นล้วงบุญครับ ล้วงไหบุญนะครับ บุญอะไรครับ บุญล้วงไหสายโชคนะครับ เมื่อบุญล้วงไห
อ้าว เฮ้ อ้าว เฮ้ อ้าว เฮ้
มีรางวัลติดไม้ติดมือนะครับ ท่านกลับบ้านหลังจากชมลิเกนะครับ มีรางวัลติดบ้าน ไม่ว่าติดมือกลับบ้านนะครับ ไม่ว่าจักรยาน ไม่ว่ามอเตอร์ไซค์ ไม่ว่าจักรยาน ไม่ว่าพัดลม ไม่ว่าฟูกที่นอนหมอนมุ้งนะครับ นี่นะครับ ผ้าสรงนะครับ มากมายเลยครับ มากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ตรงนี้ครับ เป็นรางวัลบุญกุศลนะครับ รางวัลบุญกุศลอานิสงส์ยิ่งใหญ่นะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ จะถึงมหาเทศกาลสงกรานต์ อีกไม่กี่วันก็จะถึงเทศกาลขึ้นเขาเสาไห
อ้าว เฮ้ อ้าว เฮ้ อ้าว เฮ้ รวยดังมั่งมี สาธุ สาธุ สาธุ
50 บาท แล้วก็แพงมาก มาราคาแพงเสียดาย คิดเครื่องเม็ด
ราโหมโรงอยู่เลย ถ่ายอยู่นี่ ไปลงยูทูบ
เราทำปกเฉพาะเจาะจงพอดีครับ เท่ากับรางวัล บัตรเท่ากับรางวัล รางวัลเท่ากับบัตรนะครับ ไม่มีการเพิ่มเติมนะครับ และใบไหนล่ะจักรยาน เราก็ไม่ทราบเช่นกันนะครับ ไม่มีใครทราบว่าใบไหน น้องได้จักรยานไป น้องโชคดีไป ได้จักรยานมูลค่า 2,400 บาทนะครับ ไปขี่ไปโรงเรียนนะครับ คนพูดก็ไม่รู้ว่าใบไหน คุณน้องกรรมการเจ้าหน้าที่ไม่รู้ว่าใบไหนนะครับ เสี่ยงดวงเสี่ยงโชค โชคดีเอาไปเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ จักรยาน อ่ะ นะครับ วันนี้นะครับ พี่น้องที่เคารพครับ หลังจากลิเกออกฉากเสร็จ ออกแขกเสร็จนะครับ ออกแขกเสร็จ หลังจากพิธีกรพูดจบ พี่น้องอย่าลืมครับ เงยหน้าขึ้นเลย จะได้เห็นนะครับ ท่านจะได้เห็นไฟแสงสีสวยงามครับวันนี้ครับ วันนี้สวยงามครับ ไฟแสงสีสวยงามครับ มากมายหลายนัดนะครับ เป็น 40-50 นัดเลยนะครับ ครับ วันนี้นะครับ ค่ำคืนนี้ครับ หลังจากลิเกออกเสร็จนะครับ แล้วก็หลังจากพิธีกรทำพิธีกรเสร็จบนเวทีลิเกนะครับ พี่น้องเห็นไฟแสงสีสวยงามบนอากาศบนฟ้านะครับ ก็จะมีพลุ มีตะไลไฟแสงสีสวยงามให้พี่น้องได้ชมได้ดูนะครับ ก็มีความเมตตากรุณาช่วยมาจากแสงมณี แสงมณีสังฆภัณฑ์อำเภอปราสาทนะครับ และพระคุณเจ้าท่านนะครับ ท่านได้เมตตาร่วมกับคุณท่านนะครับ ท่านได้ร่วมพลุนะครับ มาร่วมทำบุญร่วมถวายพระอธิการบัญญัติ สังสโรนะครับ เพื่อเฉลิมฉลองศาลา หลวงปู่ดม ชยโส นะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากลิเกออกฉากเสร็จ นะครับ ออกแขกเสร็จ นะครับ ออกแขกเสร็จ พิธีกรจับรางวัลเสร็จนะครับ มอบรางวัลเสร็จครับ ไฟแสงสี ณ บนอากาศ วันนี้พี่น้องได้เห็นสวยงามแน่นอนครับ ฉะนั้นเวลานี้ในขณะนี้นะครับ เชิญครับ คนที่จะชมมาจากดนตรีลิเกไทยนะครับ กำลังมาร่วมนะครับ เสี่ยงโชค รางวัลใหญ่รอท่านอยู่ รางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่รอเจ้าของอยู่ รางวัลใหญ่รอผู้ที่น้อมนำออกจากตรงนี้ไปอยู่ อย่างนี้มาเลย โอ้ หลวงพ่อ หลวงพ่อด้วยครับ โอ้ย โอ้ สาธุ ครับ ยินดีนะครับ หลวงพ่อ ท่านเมตตากรุณามาร่วมหมายโชคนะครับ เป็นรางวัลนะครับ เพื่อน้อมนำนะครับ น้อมนำกลับ น้อมนำไปใช้กิจวัตรประจำวันของพระเจ้าพระสงฆ์นะครับ
ได้ที่คุยดีแท้ ครับ ได้ที่คุยดีแท้
ทุกรางวัล
หมดแล้ว
ไหลออกมาเรื่อยๆ ไม่ว่าพัดลม ไม่ว่าผ้าถุง ไม่ว่าผ้าสรง ไม่ว่าผ้าขาวม้า ไม่ว่าสิ่งของเสื้อผ้าอาภรณ์ จิปาถะต่างๆ มากมาย ไหลออกไปเรื่อยๆ นะครับ ออกไปเรื่อยๆ ครับ ใกล้จะหมดแล้ว ถ้าหมดเมื่อไหร่ ถ้าหมดเมื่อไหร่ เจ้าหน้าที่คณะกรรมการหยุดเมื่อนั้น